สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ความฝันลึกลับ สัญลักษณ์พิศวง รายการที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่สัญลักษณ์ลับในจิตใต้สำนึก และคืนนี้เราจะมาพูดถึงความฝันที่หลายคนเคยเจอ ฟันหลุด บางคนฝันว่าฟันหน้าร่วง บางคนเคี้ยวอาหารแล้วฟันแตกละเอียด บางคนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกเหมือนบางสิ่งขาดหายไป ฟันหลุดคือความวิตกกังวลในส่วนลึก ซิกมันด์ฟรอยด์ตีความฝันว่าเป็นช่องทางของแรงปรารถนาและความกลัวที่ถูกกดทับ ดังนั้นการฝันว่าฟันหลุดสำหรับฟรอยด์แล้วเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความกลัวการเสื่อมสภาพหรือการถูกพรากพลังอำนาจไป ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ อาจสะท้อนถึงความวิตกเรื่องเพศ อายุ หรือการสูญเสียบทบาท ในขณะที่ถ้าเป็นหญิงอาจสัมพันธ์กับประสบการณ์เปลี่ยนแปลงในร่างกายหรืออารมณ์ลึกๆที่ถูกเก็บงำเอาไว้ ฟรอยด์บอกว่าการสูญเสียในความฝันมักแสดงถึงอารมณ์จริงที่ยังไม่ถูกยอมรับ และฝันว่าฟันหลุด มันไม่ใช่แค่กระดูก แต่มันเพียงบ่งบอกเราให้เข้าใจว่ามันมีพลังบางอย่างที่กำลังจะจากไป ในความคิดของCarlJung ฟันหลุดคือการเปลี่ยนผ่านของตัวตน ยุงให้ความหมายฟันในมุมมองของจิตวิญญาณซึ่งต่างจากฟรอยด์ฟันคือพลังชีวิต อัตตา ความแข็งแกร่ง อัตลักษณ์ ดังนั้นฟันที่หลุดในฝันอาจหมายถึงการละทิ้งตัวตนเก่า เช่น ในช่วงที่คุณกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่กำลังจะย้ายที่อยู่ ตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต เช่นการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแฟน หรือกำลังเผชิญกับการสูญเสียบางอย่าง สำหรับยุงแล้ว การที่ฟันหลุดโดยไม่เจ็บ อาจหมายความว่าจิตใต้สำนึกของคุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะยอมให้บางสิ่งจากไป คุณเคยฟังเสียงของความว่างเปล่าไหม เสียงเงียบจากภายใน มันไม่ได้ดัง แต่มันสั่นสะเทือน มันเป็นเรโซแนนซ์ที่เกิดขึ้นภายใน เหมือนตอนที่คุณฝันว่าฟันหลุด แล้วรู้สึกว่าบางสิ่งถูกดึงออกไปจากใจ ช่วงเวลานั้นคุณไม่ได้แค่ฝัน คุณกำลังรู้ตัวว่าชีวิตกำลังเปลี่ยน การเปลี่ยนผ่านไม่เท่ากับการสูญเสียนะครับ ฟันที่หลุดอาจไม่ใช่สัญญาณของการเสื่อม แต่อาจเป็นการเปิดทางให้สิ่งใหม่เกิดขึ้น เหมือนเด็กที่เสียฟันน้ำนมเพื่อจะได้ฟันแท้ ความฝันนี้บอกคุณว่าคุณพร้อมที่จะเติบโตและก้าวต่อไปแล้ว หากคืนนี้คุณฝันอีกครั้งว่าฟันหลุดก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ฟังเสียงภายในของตัวเองเนาะ ว่ามันต้องการจะสื่อสารบอกอะไรเพราะในความฝันมันมีความหมายมีสัญลักษณ์ซ่อนอยู่ การที่ฟันหลุด มันบอก ความสำคัญบางอย่าง เกี่ยวกับตัวคุณ คุณกำลังจะได้ตัวตนใหม่ คุณกำลังจะถือกำเนิดใหม่ อย่าได้วิตกกังวล ตัวเราเองสื่อสารกับตัวเราเองเสมอผ่านความฝันเมื่อคุณเจอปัญหาหากเราทำความเข้าใจ สัญลักษณ์ที่อยู่ในความฝันคุณจะรู้หนทางคุณจะรู้คำตอบและคุณจะรู้วิธีการดำเนินชีวิตของคุณต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับฟัง และนี่คือความฝันลึกลับสัญลักษณ์พิศวง แล้วพบกันใหม่ความฝันหน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ